คอนโดติดถนนใหญ่ เดินไป BTS ได้ไม่ถึง 5 นาที ราคาเริ่มต้นแค่ 2 ล้านนิดๆที่นี่นะครับก็คือ Lumpini Park พหล 32 พอเดินเข้ามาในโครงการนะครับ จะเห็นล็อบบี้ที่โปร่งโล่ง รับแสงธรรมชาติเต็มๆ มีโซน co-working และโซนนั่งเล่นสำหรับคนที่มา work from home หรือจะมานั่งจิบกาแฟเบาๆท่ามกลางพื้นที่สีเขียวได้ทุกวันเลยครับสำหรับห้องที่บอมพามาชมวันนี้นะครับจะเป็นแบบสตูดิโอขนาด 24 ตารางเมตร ถึงจะขนาดกระทัดรัดนะครับแต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยคือจัดได้ลงตัวมาก เปิดประตูเข้ามาเนี่ยจะเจอกับพื้นที่ครัวต่อด้วยโซนโซฟาแล้วก็เตียงเฟอร์นิเจอร์มาเต็มทั้งตู้เสื้อผ้าโต๊ะทีวีชั้นเก็บของ และอีกแบบที่บอมชอบมากไม่แพ้กัน ก็คือขนาด one bedroom แบ่งโซนห้องนอนเป็นสัดเป็นส่วนทั้งพื้นที่พักผ่อนและโซนห้องนอน มีระเบียงและหน้าต่างขนาดใหญ่เปิดรับวิวเมืองได้อย่างเต็มที่มากับห้องน้ำที่ใช้วัสดุดี แยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับมีช่องเก็บของในตัวเหมาะกับคนที่อยู่คนเดียว หรือว่าอยู่เป็นคู่นะครับที่ชอบความเรียบง่าย และส่วนกลางที่เนี่ยคือจุดเด่นเลยครับมีทั้งสระว่ายน้ำ Infinity Edge Pool วิวโล่งๆมองเห็นเมืองได้กว้างมากห้องฟิตเนสที่เครื่องเล่นเนี่ยครบครันแถมยังวิวดีอีกด้วย และยังมีห้องนั่งเล่นห้องอ่านหนังสือรวมไปถึงพื้นที่สวนนะครับไว้ให้เดินหรือวิ่งตอนเย็นด้วยหรือจะมานั่งพักผ่อนกับบรรยากาศที่เงียบสงบแบบที่เราเนี่ยไม่คิดเลยว่าอยู่ติดถนนใหญ่ ระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงทำเลอยู่ใจกลางรัชโยธิน เดินจาก BTS แค่ 350 เมตรเองต่อเดียวถึงม.เกษตรและเซ็นทรัลลาดพร้าว location เนี้ยเรียกว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองมาก รอบโครงการเนี่ยเต็มไปด้วยของกิน เดินไปเมเจอร์รัชโยธินเนี่ยแค่ 600 เมตรเท่านั้น และตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นพิเศษ ราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ยเพียง 2.29 ล้านบาท จากปกติเนี่ย 2.49 ล้าน แถมครบทุกอย่างเลยนะครับทั้งเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า และฟรีค่าโอนมารับห้องด้วยสำหรับใครที่มองหาคอนโดพร้อมอยู่ทำเลดี ส่วนกลางครบครันเนี่ยลองแวะมาดู LumpiniPark พหล 32 แล้วจะเข้าใจเลยว่าใกล้เมืองกับใกล้ธรรมชาติเนี่ยสามารถอยู่ด้วยกันได้จริงครับ